สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็พาออกมาใส่หนูอีกแล้วครับ นี่ครับ พอดีผมได้กะปูมาสามโตครับ ว่าเดี๋ยวมาใส่กรงมื้อนี้ มันจะเป็นจังได มากับกรงครับ กรงเจ็ดอันครับ กับด้วงอีกเก้าอันครับ มื้อนี้มาค่ำครับ ไปแล่นงานวันหยุดมา ไปเฮ็ดงานมา ก็เลยมาฮอดค่ำๆครับ อ่ะ นี่นะครับ หมายผม ทางคลองนี่ครับ สิใส่จักอย่างละสองอันครับ กรงกับด้วงนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งหมายกันครับบัดนี้ นี่ครับ หมายผมครับ ช่องทางย่างมาครับ สบายเห็นฮอยกัดหญ้าอยู่ครับ ย่างจากหลุดจากด้วงมากะดิมาพ้อกรงครับ กรงผมใส่ไปนี่ครับ ใส่ไงปูกับขี้ไต้ครับ พอฟังพุ่นกะ นี่ชุดหนึ่งครับ ห้อยกัด สถานการณ์มีหนูอยู่ อ่ะ จังได๋กะไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับ มี FC บอกมานะครับ ว่าให้ใส่มันปูทากรงครับผม มันปูทากรงแล้วก็เอากระดองใส่ไว้ครับ ผมใส่ก่อนครับหลังนี้ ส่วนนี้ก็ไทยครับ นี่ได้ปูมาสามตัวหนึ่ง ผมใส่ไปซุ่มนั่นเดี๋ยวครับ เดี๋ยวใส่หม่องนี้ก่อนนะครับ กัดหญ้าครับ ข้างทางเลยครับ อันตราย ใส่หยัดๆก่อน เอ้า กรงลันซ้ำครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจังได๋ผมถ่ายอีกรอบหนึ่งเด้อ มันปูใส่ไปครับ ไปใส่ต่อครับพี่น้องบัดนี้ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อ่ะ ไปยามหนูกันครับพี่น้อง หลังแรกก็บ่ถืกแล้วครับ บ่เข้าเลยครับ กรงก็บ่เข้า กรงก็ไม่เข้าครับ บ่ผ่านมาบ่ โอ้ย หลบ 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 อ่ะ ไปต่อครับ นี่หยังวะพี่น้อง กรงคือปิดวะ นี่ยังเข้าวะ กรงปิดนะครับ นี่ยังเข้าวะ กรงปิดได้ยังไง ว่ามีหนูครับ โอเคครับ ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ดูด้วงครับ ด้วงก็นิ่งครับพี่น้อง บุยโทษ หนูเข็ดหรือเปล่าครับ หนูขยับ หรือเปล่า ด้วงครบป่ะนะมัน กรงครบป่ะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ครบไป ไปต่อครับ ผมจะถ่ายก่อนเข้ามาสัก 10 เมตร 20 เมตรนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการแหกตาผู้ชม ใช่ละ มันสิมีตัวบ่ ด้วงก็นิ่งครับ หนูป่าใหญ่ดักยากครับ มันไปทั่ว แต่ละกรงผมอะ มันไปทั่วก็เลย จับทางมันบ่ถืกครับ ต้องมาพ้อด้วง มาพ้อกรงจั่งค่อยดีได้ เอาอีกแล้ว นี่ยังเล่นกรงผมเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับ ไอ้เหี้ยจีวะ นี่ยังวะ ต้องย่ำเข่ากรงครับ กรงพลิกอีกแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อครับ กล้องผมก็สั่นแต่ปะ เอาด้วงอันหนึ่งกับกรงอันหนึ่งครับ ใช่ละ ด้วงอยู่ไหน ด้วงป้อเอาเลย มันก็ผ่านมาพ่อ เจอหมายผม อ๋อ มันกรงครับ คือขังแต่ว่าหนูอยู่นี่ไหม ใช่ละ ด้วงผมอยู่ไสวะ กรงผมอยู่ไสวะ กรงก็บ่เอาเลยครับพี่น้อง โอ้ หนูตัวนี้ก็ขังเถอะวะ นะ ปัดโทปัดโท หาทางมาเล่นมันให้ได้ครับ ไปต่อครับ โอ้ ด้วงก็บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย มันตื่นหรือบ่ ด้วงก็บ่เข้าครับ เอ้า กรงกะปิดเสืออีก กรงกะปิด เฮ็ด นี่หยังวะพี่น้อง คือเอาตัวยากนะครับ เอา ไปต่อครับ ไปลุ้นจุดสุดท้ายกัน มีตัวบ่ ไปพยายามต่อครับพี่น้อง น้ำดันขึ้นสูงครับ กับด้วงกับกรง อีกอย่างละสอง เอ้า นี่ไงมึง โอ้โห กว่าจะได้ตัวครับ เข้าด้วงครับ เข้ายากเข้าเย็นใช่ไหม โดนแล้วครับ เอาไปดูกรงครับ กรงที่เขาวะ เอาไว้นี่ก่อน โอ้ ฉลาดเหรอวะ ดูสิมันจะมีตัวไหม เข้ากรงไหม กรงบ่เข้าครับ เอาไว้นี่ก่อนครับ ไป เรากลับมาเก็บเอา น้ำก็ขึ้นมาเลยเนี่ย น้ำก็ขึ้นคักแท้ กรงบ่เข้าครับ แม่ง ไม่เข้าครับ เดี๋ยวด้วงสิ ด้วงเขาบ่เข้าพี่น้องเอ้ย คือหาตัวยากหรอวะ อ๋อไม่เป็นไรครับ พอได้กินก็เอา สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง สรุปผลงานเช้านี้ ได้ตัวเดียวครับ กรงปิดไปหนึ่งกรง กรงปิดไปสองกรงครับ แต่ไม่มีหนูครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เอาด้วงมาฆ่าครับ พอได้อยู่ได้กินครับ อีสาน พรานสปอร์ต เบิ้มหน้าวังครับผม ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ